เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวป้าให้กิน เดี๋ยว ยืนเฉยๆยืนเฉยๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาขึ้นมานี่เร็วนี่ มาเร็วนี่นี่นี่มาขึ้นมานี่ ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมานี่ดูสิ ขึ้นมาตะกร้านี่เร็วๆมานี่เร็ว อุ้ยเก่งว่ะเก่งลูซี่เก่งลูกี้เก่งจังเลย ลูกี้เก่งจังเลย อ่ะเอาอีกอ่ะเอาอีกอ่ะ
ออก
เก่งจังเลยเก่งจังเลยว่ะ อ่ะ เอาเอา เอา อุ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลย อ่ะอีกรอบนึงอีกรอบนึงหมดแล้วหมดแล้ว เอาคำสุดท้ายคำสุดท้ายคำสุดท้ายเอาอาปากอาปากอาปากเร็วอาปากเร็วอาปากเร็วเก่งเก่งอาปากอาปากเร็ว อาปากอาปากเร็วเดี๋ยวเมา
แม่ทำอย่างนั้นแหละเก่งๆเร็วอาปากเร็วลูกเร็ว
เดี๋ยวแมวมา เร็วอาปากอาปากเดี๋ยวแมวมาแมวมาเร็ว อืดเก่งว่ะเอ้ยเก่งว่ะ ดูที่เก่งว่ะ เก่งว่ะหมดแล้ว
ตบมือก่อนเก่งๆอ่ะ
เก่ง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 
ตอนเลี้ยงลูกไม่เห็นได้เอาใจอย่างนี้เลย
เก่งว่ะเก่งว่ะ ลูกสาวใครวะเก่งจังเลยเอ้าเอาเอากัดป๊าป๊าทำไมกัดป๊าป๊าทำไม เอ้านั่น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  กัดป๊าป๊านะเดี๋ยวไม่ป้อนข้าวนะกัดป๊าป๊านะ เดี๋ยวไม่ป้อนข้าวนะ นั่นนั่นนั่น เก่งว่ะ ลูกสาวใครวะเก่งจังเลยเอานั่นเห็นไหม ไปเข้ากรงดีกว่าไปนอนดีกว่า ไปหมดเวลานกแล้วไปเข้าไป หมดไปเข้าไปเข้ากรงไป เอาไปเข้ากรงไป ปึ๊บเอาไปยืนคอหน่อยเออโอ้ยเก่งเก่ง ล็อกเลยล็อก ปึ๊บ ล็อก เก่งว่ะเก่งว่ะ